สวัสดีค่ะตั๊กแตนชลดานะคะ ศิลปินหนึ่งใน เอส ทู เจ นะคะ หรือว่าศิษย์สองจันทร์พเนจรนะคะ วันนี้ตั๊กแตนขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะจาก เอส ทู เจ หรือว่าศิษย์สองจานนะคะ จากพี่ยีนศิลาแลงนะคะ พี่วสุห้าวหารนะคะ วันนี้เราก็อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคะจากแฟนๆ ไม่ว่าจะ ที่เข้ามาชมมิวสิกวิดีโอเพลงของลับนะคะ ที่พวกเราได้ร้องเพลงนี้นะคะ แล้วก็ทำ เอ็ม วี ไว้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกยอดวิว ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆกำลังใจเลย ใครที่ไปกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยยังไงก็ ให้กำลังใจพวกเราอย่างต่อเนื่องด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญโปรเจกต์นี้ยังมีอีกหลากหลายผลงานเพลงเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆปล่อยมาตั้งแต่หัวใจหลังดวงจันทร์เนาะเพลงแรกแล้วก็เพลงที่สองก็จะเป็นพเนใจไปด้วยกัน เพลงที่สามก็จะเป็นของลับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าเพลงที่สี่เพลงต่อไปของ เอส ทู เจ หรือว่าโปรเจกต์สี่สองใจพเนจรจะเป็นเพลงอะไร ยังไงก็ฝากติดตามชมนะคะ ได้ใน YouTube ช่องศิษย์สองจันทร์พเนจร แล้วก็ช่องตั๊กแตนชลดา Official ด้วยกันละกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่ยีนกับพี่วสุฝากความคิดถึงมาถึงแฟนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใน ในเพลง เดี๋ยวเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ